ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Shell Advance กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อแล้วก็ผมแชมป์พีรพลนะครับ มาสู่เรื่องของนักกีฬาตัวพ่อหากพูดถึงบาส คนที่เก่งจะต้องไม่ยิงว่าวยิงว่าวคืออะไรคือยิงว่าวก็คือการที่ยิงแล้วลูกไม่โดนอะไรเลย ไม่โดนห่วง นั่นเขาเรียกว่ายิงว่าวภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า air ball นะครับ air ball ก็คือบอล นะฮะมีโดนแต่อากาศอย่างอื่นมันไม่โดนอะไรเลย แต่แล้วมันเกิดอะไรครับเมื่อนักบาสที่เก่งที่สุด ดัน ยิงว่าว ไมเคิล จอร์แดน อาจจะเป็นนักบาสที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดตลอดกาลด้วยลีลาแบบนี้ การยิง การบิน จนทำให้เขาได้ฉายาว่าสายการบิน จอร์แดน ไมเคิล จอร์แดนเล่นให้กับทีมชิคาโกบูลส์หรือว่ากระทิงแห่งชิคาโก 13 ฤดูกาลครับ แต่ล่าสุดหากพูดถึงตัวพ่อวงการบาสตอนนี้ที่มีลีลาคล้ายกับเขาที่สุดที่ยังคงเล่นอยู่ นี่คือโคบี้ ไบรอันฝีมือแชมป์บารมีโคบี้อาจจะเทียบไมเคิลจอร์แดนไม่ได้ในสายตาของหลายๆคน แต่ล่าสุดเพิ่งสร้างสถิติที่ฟังแล้ว มีตกใจ เหนือกว่าไมเคิลจอร์แดนแน่นอน เพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับจอร์แดนเล่นให้กับชิคาโกบูลส์13 ฤดูกาลแต่ฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่ 20 ที่โคบี้ลงเล่นให้กับ LA Lakers ติดต่อกัน นี่คือสุดยอดสถิติที่ทำให้เขาเป็นตัวพ่อของวงการบาสว่าเล่นได้จนถึงอายุมากๆ และกตัญญูเล่นให้กับทีมทีมเดียว ดูลีลาแล้วกันครับ ว่าโคบี้ไบรอันตัวพ่อปัจจุบัน คล้ายกับไมเคิลจอร์แดนตัวพ่อในอดีต แค่ไหน
Run out by Kobe Bryant. Behind the back.
ดูฟอร์มแล้วอาจจะบอกเออเหอนะฮะ แต่หลังๆในวัย 37 อะไรอะไรก็เริ่มจะเปลี่ยนไป ล่าสุดฮียิงว่าว2ช็อตซ้อน
Lakers 4 on 2. Randle, Bryant, open three.
ไม่ว่าใคร จะพูดอะไร ตัวพ่อคนนี้ในวัย 37 พูดเสมอว่า every negative pressure challenges is all an opportunity for me to rise ทุกคำติ ทุกความกดดัน ทุกความท้าทาย มันจะสร้างโอกาสให้ผมได้เฉิดฉายเสมอ ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ กีฬาอะไรเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์สุดฮือฮาไปทั่วโลก เพราะว่า นักกีฬาอายุเพียงแค่3 ขวบ นักกีฬาสามารถทำเงินได้หลายร้อยล้าน ตอน3 ขวบผมจำไม่ได้จริงครับว่าผมทำอะไร และนักกีฬาคนนี้หลังจาก3 ขวบคว้า3แชมป์ประกาศอำลาสนาม ตอน3 ขวบ3 3 3 American Pharoah กลายเป็นฮีโร่ของวงการม้านี่คุณผู้ชมครับ ตัวที่มีจ็อกกี้ใส่หมวกฟ้าแล้วก็เสื้อสีฟ้าเหลืองนี่แหละครับ ที่ซัดไป 3 แชมป์ใหญ่ๆในปีเดียว คุณอาจจะถามผมว่ามันยากเหรอที่จะคว้า 3 แชมป์หรือที่เขาเรียกกันว่า Triple Crown ยากครับ ยากมากๆ เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ม้าตัวหนึ่งจะสามารถคว้าแชมป์ได้มากมายขนาดนี้ มันเกิดขึ้นเมื่อเกือบ 40 ปีก่อน คุณผู้ชมดูครับ นี่คือตอนที่ American Pharoah เดินทางมาถึงสนามแข่งอย่างกับซุปตาร์ครับ เครื่องบินอย่างดี มีแฟนๆ มาต้อนรับ มีกล้องจับทุก movement และในวัย 3 ขวบ นี่จะเป็นปีสุดท้ายที่ American Pharoah จะลงแข่ง ม้าตัวนี้แหละครับ ซัดเงินรางวัลไปแล้วมากเกือบ 100 ล้านบาท และหลังจากนี้ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร นี่ฮะ หลังจากเขาเลิกวิ่ง เขาจะใช้ชีวิตอย่างหรูหราแบบตัวพ่อวงการม้า แบบนี้ คุณผู้ชมช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับอนาคตครับ อนาคตซุปตาวงการฟุตบอลของประเทศไทย จะเป็นใครและสนุกแค่ไหนช่วงหน้าทอล์กโชว์โดย Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ